รีวิว Honda Accord ตราเพชร ปี 94 นะครับทะเบียนปทุมธานี สีฟ้าฉ่ำๆเลยนะฮะพอดีวันนี้ฝนตก อาจจะมีรอยหยดน้ำฝนอยู่บ้างครับแต่สีทำมาใหม่ครับฉ่ำเลยฮะแม็ก สวยครับขอบ 17 ยางใหม่แม็กใหม่ แต่งซิ่งจัดทรงมาเรียบร้อยนะฮะ หลังคาสวยไม่มีผุครับ ฟิล์มติดตั้งมาเรียบร้อยฟิล์มจะออกสายนิดนึงนะครับ ช่วงรถจะยาว กว่ารถเก๋งปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น Honda Accord ทรงเขาจะประมาณนี้ฮะจะยาวกว่ารถทั่วไปนิดนึง ฝากระโปรงสวยฮะฟิล์มด้านหน้าสวย ภาษี หมดตุลา 66 นะฮะพรบมีเรียบร้อยเจ้าของเดิม เจ้าของเดียวป้ายแดงนะฮะออกป้ายแดงมาเลย ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะฮะ กระจกไฟฟ้าขึ้นทุกบานครับ แผงประตูสวยทุกบานนะครับ เครื่องเสียงติดตั้งมาให้ใหม่ แอร์เย็นหนาวฮะข้างในกว้างโอ่โถงเลยนะฮะ นี่ฮะเบาะไม่มีขาดนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง ฝ้าสวยนะครับรถไม่มีการรื้อมาก่อนนะฮะ ด้านหลังสวยเลยฮะ คอนโซลหน้าเดิมๆนะครับสวยๆไม่มีริ้วรอยนะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่อง 2,000 หลังติดเบาะครับ โอเคครับขอบคุณครับ